พี่น้องเกษตรกรค่ะวันนี้บิ๊กแจ๊สและพี่หมอแว่นสวัสดีค่ะพี่หมอแว่นเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะบิ๊กแจ๊สและพี่หมอแว่นลุยถึงที่ไปถึงสวนณตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตำบลอะไรคะพี่หมอแว่น
สวัสดีครับ ตำบลยางหัก
ยางหัก
อำเภอปากท่อ
ปากท่อ
จังหวัดราชบุรี
ราชบุรีวันนี้เรามาที่สวนศรีตรังบายคุณโชตินะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะเป็นสวนที่เขาเรียกว่าสวนธรรมชาติมากเลยนะคะจริงๆก็เป็นสวนที่แนวแบบเกษตรอินทรีย์
แนวเกษตรอินทรีย์
แล้วก็อยากที่คือมีรีสอร์ทด้วยในอนาคต
ใช่ในอนาคตจะมีรีสอร์ทให้พักกางเต็นท์ข้างบนแล้วก็ผลไม้ในสวนฟรี
ฟรี <laughs> ฟรีเฉพาะบางอย่าง <laughs> จะฟรี
เจ้าของไม่อยู่เจ้าของไม่อยู่เราเอาเต็มที่ฟรีหมด
ฟรีหมดเลย <laughs> พี่น้องเกษตรกรขาธรรมชาติสวยงามมากบิ๊กเจได้ออกมาผ่อนคลายนี่คือต้องดูนะทิวเขาโอ้โหธรรมชาติดีมากเลยที่สำคัญ
สวยสวย
สวนของพี่โชติเนี่ยใช้ธรณีสยามของเรา พี่โชตินี่เน้นทุเรียนนะพี่นะ
ใช่ครับ
เน้นทุเรียนเป็นหลักแล้วทุเรียนเป็นร้อยต้น นะคะ
ทั้งหมดเนี่ยปาเข้าไป ที่จะปลูกข้างบนอีกก็เป็นพันกว่าต้น
โอ้เป็นพันกว่าต้นคือมีที่จับนี่อีกเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่โชติกันเลยค่ะว่าสวนทุเรียนของพี่โชติแล้วก็สวนผลไม้รากไม้อื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วรสชาติเป็นยังไงแล้วกว่าจะมาใช้ธรณีสยามเนี่ยต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านศึกอะไรมาบ้างไปกันเลยค่ะ โอ้พี่หมอสมบูรณ์มากเลยลูกหนูเห็นแล้วน้ำลายไหล
ทำไมสมบูรณ์คงไม่ลูกเยอะขนาดนี้แล้วนะ
เดี๋ยวไปดูเจ้าของสวนกันสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่น้องเกษตรกรขานี่คือเจ้าของสวนทุเรียนอันกว้างใหญ่ไพศาลไม่ใช่แค่ทุเรียนอย่างเดียวนะคะพี่มีหลายอย่างมีเงาะมีมังคุดเยอะแยะเลยและนี่คือพี่โชติ
มะยงชิดกระท้อนมีหมด
ขอแนะนำตัวหน่อยนะคะพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมโชติคณิต
ค่ะ
วงนุรักษ์
ค่ะ
นะอยู่อำเภอปากท่อตำบลยางหัก จังหวัดราชบุรี
ค่ะ
สวน
สวนศรีตรัง
นี่ครับฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ครับครับครับ
<laughs> นี่คือพี่โชตินะคะทำสวนอยู่ที่ราชบุรีอยู่ที่อำเภอปากท่อนะตำบลยางหักเป็นชื่อสวนก็คือศรีตรังบายโชติ
ติดตาม
<laughs> บายคุณโชติ
บายคุณโชตินะคะพี่น้องเกษตรกรเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะมีผลไม้รากไม้ทุกอย่างเลยและที่สำคัญก็คือพี่โชติเนี่ยใช้ธรณีสยามของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราลุยถึงที่มาถึงสวนพร้อมพี่หมอแว่นสุดหล่อมาเคียงคู่กับพี่โชติสุดหล่อและพี่เจก็สวยที่สุดตรงนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะพี่หมอแว่นขาเห็นแล้วร่มรื่นดีเนอะ
ลุ่มลื่นครับ
หิวด้วยนะ
ได้ ฟังจากพี่โชติแล้วนะ
ค่ะ
เขาบอกว่า ทุเรียนที่นี่ไม่แพ้ที่อื่น
ใช่
รสชาติดี
รสชาติดี
นะครับ
คือใช่คือต้องบอกอย่างนี้คือเราเคยได้ยินทุเรียนที่จันทบุรีระยองและทางใต้ แต่ราชบุรีเนี่ยเราได้ยินน้อยมาก
น้อยครับนี่เพิ่งจะเปิดตัวเพิ่งจะมาเนี่ยครับ
ใช่ ทำไมอ่ะพี่ทำไมพี่ต้องแนะนำหน่อย
มันเป็นพื้นที่ใหม่นะครับในการเขาเรียกว่าส่งเสริมนะฮะ ทั้งนายก องค์การส่วนบริหารตำบลหรืออะไรก็แล้วแต่กำลัง
ค่ะ
เขาเรียกว่าส่งเสริม
ส่งเสริมก็ส่งเสริมอยู่
ให้มาปลูก
อืม ค่ะ
เพราะมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ว่า
อืม
ราคาค่อนข้างดี
ใช
นะค่รับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเห็นหลายๆที่ที่เกิด
ใช่
นะฮะแต่ที่นี่ เขาเกิดมานานแล้วครับเปิดมาเป็น10
เกิดมานานแล้ว
ปีแล้วแต่ไม่ยอมเปิดเผย
พี่โชค มากี่ปีแล้วพี่โชคทำมากี่ปีแล้วไร่เนี้ยสวนนี้
พี่ซื้อที่มาก็ประมาณ16ปี
16 ปีแล้ว
แต่ว่าเพิ่งปลูกทุเรียนประมาณ7ปี
แล้วก่อนหน้านี้ปลูกอะไรคะพี่
อืม
มีกระท้อนมีอะไรพวกนี้
อ๋อมีผลไม้ทั่วไป
ขุดทิ้งหมดแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้ก็มาเน้นที่ทุเรียนทุเรียนปลูกมา7
คุณทิ้งเลยนะ
ปีแล้ว
7ปี
ให้ผลผลิตก็ให้มา2 ปีหรือ1 ปีแล้ว
3ปีแล้ว
3 ปีแล้วก็แสดงว่าให้มาตั้งแต่ 4
ตั้งแต่7
5 ปี4ปี5ปี
ปี 5 ปี 4 ปีอืม
4 4 5 ปีละ นะแต่ให้
ทยอยทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ พี่ปลูกทั้งหมดกี่ต้นคะพี่โชติคะ
ครับ
ทุเรียนตอนนี้ปลูกไปประมาณ400ต้นแต่ว่ามันมี
400 ต้น
2-3 รุ่น
อื
อ๋อ
รุ่นแรกนี่ก็เหลืออยู่ประมาณสัก100ต้น
ม
อืม
อืม
คือตอนแรกรุ่นแรกนี้ <laughs> อ่ะต้องทำเป็นเรื่องปกตินะพี่
มันตาย ไม่ได้มาดูแลมัน
เขาบอกว่าเขาบอกว่าการปลูก
หมอนะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วทุเรียนหรือว่าลิเรียน
เรียนรู้กันไปเรื่อย
นะครับ เรียนไปเรื่อยๆเรียนไม่จบ
เรียนไปเรื่อยๆเลย
ๆ <laughs> อ่า
นะครับพลาดนิดเดียวก็ไป
ใช่
นะฮะเริ่มตั้งแต่การปลูกการลงหลุมการฉีดยาการให้ปุ๋ย
อืม ค่ะ อืม
นะฮะก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆจนมาเป็นสวนศรีตรังนะปัจจุบันนี้นะ
ใช่ อืม
10 กว่าปี
10 กว่าปีที่สู้กันมาเนาะ
ใช่ถือว่าประสบความสำเร็จ
แล้วได้ผลผลิต ถือว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนคะพี่ปีนี้
ปีนี้ก็ถือว่าดีนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าติดลูกเยอะปีนี้
อืมอืมพูดถึงปัญหาพี่ขาพี่โชติก่อนที่จะมายืนได้ตรงทุกวันนี้ที่ประสบความสำเร็จที่พอใจเนี่ยก่อนหน้านี้ปัญหาเป็นยังไงคะพี่
คือปัญหาเนี่ยเราไม่ได้ทำเกษตรโดยตรงอะนะ
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าผมก็ปลูกแบบ ยังไงอะ
ผสมผสานไปเรื่อย
ซื้อที่มาแล้วไม่รู้จะปลูกอะไรก็ปลูกทุเรียนไป
อืม
ๆ
ค่ะ
ปลูก
อืม
อืม
ส่งไปงั้นแหละไม่มีประสบการณ์
เนาะ อืมก็คือพี่น้องเกษตรกรขาคือพี่โชติเนี่ยไม่ได้คนในพื้นที่นะคะ
ครับครับครับ
คืออยู่ทางใต้ใช่ไหมคะอยู่เป็นคนจังหวัดตรังและแถวใต้เขาก็ปลูกทุเรียนเนาะเออเราก็เลยมีแนวความคิดจะปลูกทุเรียนที่นี่ด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
และพี่โชติก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เป็นเกษตรกรโดยตรง
อืม
ประกอบอาชีพประกอบธุรกิจเป็นธุรกิจอะไรคะพี่
ผมทำเกี่ยวกับเครื่องจักร
อื
เครื่องจักร
อุตสาหกรรมอาหารกระป๋อง
ม
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลย ทำสวนเสริมไว้เพื่อยามที่จะเกษียณ
ประมาณนั้น
<laughs> อ่ะ ปัญหาที่เจอคือย้อนมาที่ปัญหานิดนึง
ปัญหาที่เจอก็คือเราปลูกทุเรียนเนี่ยตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยคือมันจะตายเยอะ
อืม
อื
อ่า
ม
มันจะตายเยอะแต่ว่าก่อนหน้านั้นประมาณที่ปลูกประมาณ3-4ปีเนี่ย ผมไม่ค่อยมาดูแลให้ลูกน้องดูแล
อืมค่ะ
ก็ไม่รู้ปัญหาแต่มัน
อืม
ค่ะ
ตายเพราะอะไร
อืม
นะ ก็ 3 ปีหลังมานี่ก็คือ
จริงจังแล้ว
มาดูแลมากขึ้น
อืม
เพราะว่ามันเริ่มติดลูก
อืม
ก็เลยได้มาเรียนรู้ไปมากขึ้น
ค่ะ
อืมฮึ
ครับ
แต่กว่าจะติดลูกนี่ก็เราผิดเราถูกมาเยอะ
อ่า ครับครับ
นะคะ
เพิ่งเป็นลูกมันทยอยเป็นนะตั้งแต่4-5 ต้น
อืม
10
อืม
แล้วที่ตายเนี่ย
ต้นปีนี้แล้ว20 ต้นปีนี้60 กว่าต้น
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม
อ่า
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างบางคนนี่ปลูกก็ตายลงเรื่อยๆอย่างนี้กว่าจะมาออกดอกออกผลไอ้ต้นที่ตายเรารู้สาเหตุไหมก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ เขาไม่รู้นะเพราะผมไม่รู้ว่ามันยืนตายเฉยๆอยู่ๆใบแห้งทั้งต้นเลย
ไม่รู้ อยู่ตาย อาการใบแห้งพี่หมอเดี๋ยวต้องให้พี่โชติเล่าเผื่อเป็น
อืม
กับพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นที่ดูอยู่
ครับ ก็
ถ้าเป็นคนก็คือตายท้องกลมเขาเรียกว่าเพราะว่ามันติด
<laughs>
<laughs>
ลูกอยู่
ใช่ครับ
มันติดลูกอยู่แล้วมันก็ยืนตายเลยใบแห้งเลย
ยืนตายเลย
ครับจะเป็นเชื้อไฟทอปธอรานะครับที่จะเข
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้สาเหตุเพราะว่าไม่เห็น
้าต้น
อืม
ไอ้นั่น
ครับผมเพราะว่าจะเกิดจาก รากโรครากเน่าโคนเน่าก่อน
อ๋อไฟทอปเทอร่าเนาะ
นะครับ เพราะว่าถ้ารากหรือ รากของพืชนะครับหรือท่อน้ำเลี้ยงของพืชเนี่ยมันอุดตันโดยเชื้อไฟทอปธอราเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่สามารถดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงต้นได้
อืม
นะฮะรากก็ไม่สามารถดูดธาตุอาหารอะไรได้เลย
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเกิดอาการก็คือเหมือนตายทั้งกลมอะแบบพี่โชติบอกอะ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ <laughs>
อืม
<laughs> คือ
ก็คือมันไปตามท่อน้ำเลี้ยงแล้วอ่ะเนาะ
อยู่ดีๆ ถ้า3 วันแรกที่แสดงอาการจะแสดงการใบเหลืองก่อน
อืม
นะครับใบเหลืองๆนั่นแสดงว่าเขาบ่งบอกเราแล้วว่าเชื้อมันเข้าแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีการแก้ไข
อืม
ถ้าเรายังปล่อยมันเอ้ยคงมันคงดอกเยอะหรือว่าลูกเยอะ
ใช่ คือจริงๆอ่ะอย่างที่พี่โชติบอกพี่หมอแว่นว่า ดูไม่ออกว่าเขามีอาการ
ใช่ครับว่า
แล้วมาแสดงอาการเหมือนคนเป็นมะเร็งระยะ
คือช่วงอาทิตย์ไง
พี่โชติ
สุดท้ายอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งผมมาครั้งหนึ่ง
พี่โชติแกเข้าครั้งหนึ่ง
อ่า
อ่า
อ๋อ
วันที่พี่โชติออกจากสวนไป
<laughs>
มันเกิดขึ้นรุ่งขึ้นมันเกิดแล้วอ่ะ
ตอนที่มันเกิดอาการนะผมไม่เห็น
3 วันก็ไป
เออ
อ่า
พอ
แล้วครับพวก
อ่า
พี่โชติไปปุ๊บโชติจ๋าเรียนลาก่อน
นี้ไวมาก <laughs>
กลับมาอีกทีอ้าว
เนี่ยแหละครับ
<laughs> อืม
ถามลูกน้องลูกบอกรดน้ำหรือเปล่านี่ทำไมมันแห้งอย่างเงี้ย
อืม
<laughs>
ก็ได้แค่นั้น
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ฟังอยู่นะคะคนที่ปลูกทุเรียนนะคะเราไม่รู้หรอกว่าไฟทอปเทอร่ารากเน่าโคนเน่ามันจะเกิดตอนไหนเพราะต้นไม้กว่าจะแสดงอาการก็ต่อเมื่อใกล้ตายแล้วแต่สิ่งที่เราป้องกันไว้ได้ก็คือคอยควบคุมค่า pH ของดินให้มีค่าเป็นกลางก็อย่างที่พี่หมอแว่นบอกและที่เราพูดกันเป็นประจำถ้าเมื่อใดที่ดินมีความเป็นกรดสูงเชื้อรามาทันทีท็อปเทอร่ามาทันทีเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะพี่หมอแว่น่นะคะเพราะฉะนั้นการปรับสภาพดินสำคัญ
ใช่ ใช ใช่ครับ
นารายณ์พลิกแผ่นดินของเราจำเป็นมากๆที่จะคอยควบคุมค่า pH เพราะอย่างที่บอกอย่างสวนบางสวนเนี่ยเขาเป็นสวนเล็กๆหรือเขาไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะวัดอย่างที่เราพูดกันนะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้แต่มารู้อีกทีนะโชติจ๋าเรียนลาก่อน
ครับ ใช่ ฮะ แสดงอาการแล้ว
ตอนนี้ของธรณีสยามทุกตัวปุ๋ยผมใช้หมดเลย
อ่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ดินแล้วก็ใบ
อืมและต้นนี้พี่
ใช้หมด
ครับ
หมอนี่ดูด้านหลังสวยมาก
สวยครับ
ต้นนี้ เล่าประวัติของต้นนี้ก่อนค่ะพี่โชติ
ต้นนี้ก็คือปลูกมาก็7
ต้นครูต้นครู
ปีแล้วแหละ
7 ปีแล้ว
แต่ออกดอกมา3 ปีแล้ว แต่ไม่เคยติดลูก
ไม่เคยติดลูกเลย
<laughs> ยัง
ก็ปีนี้ปีแรก
โดยไม่รู้สาเหตุ
<laughs> ที่ติดลูก
ปีนี้ปีแรกที่ติดลูกก็คือปีที่ใช้ธรณีสยาม <laughs> อ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อาการที่ไม่ติดลูกพี่หมอแว่น พอจะ
มันอายุเดียวกับต้นนั้น
เสริมได้ไหม
จากการสันนิษฐานก็คือ
นะพี่หมอ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยช่วงที่ ทุเรียนกำลัง เขาเรียกว่ากำลังจะทำดอก
ค่ะ
จะต้องการไนโตรเจนน้อยมาก
อืม
อืม
แต่ในน้ำเนี่ย ไนโตรเจนปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
นั่นสิ
อืมใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมครับให้น้ำมากโดยไม่เผานะช่วงสะสมอาหารมาดีนะครับหรือเกิดอาการน้ำท่วมโคน
อืม อืม
นะครับหรือความชื้นในดินสูงเกินไปเนี่ย
ค่ะ
ต้นไม้ไนโตรเจนสูงก็จะทำใบ
อืม
นะฮะจะไม่ทำดอกละ
อืม
เพราะว่าถ้าทำดอกก็คือฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมตัวนี้จะเป็นตัวทำดอกเพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ อืม
N ไนโตรเจนสูง
อืม
ก็ไปใบแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วถึงจะ เขาเรียกว่าสะสมมาดีแต่ถ้าน้ำท่วมโคนก็คือจบเหมือนกัน
จบเลยนะฮะ
ก็คือหรือฝนตกลงมานะฮะ พวกทุเรียนที่เขาทำสารอะไรก็แล้วแต่ทำไมเขาถึงกลัวฝน
เออเนาะ
เพราะฝนมันมีไนโตรเจนสูงแ
ใช่
อืม
ต่ในขณะที่การทำดอกของทุเรียนเนี่ยมันไม่ต้องการไนโตรเจน
อืม
นะฮะต้องการเพียง
ช่วงทำดอกเราถึงให้ถอดสูตรหนึ่งออกนะ
นิดหน่อย ใช่แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทุเรียนเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วคือตาปูตาปามาเนี่ย 100% เอาไม่ต้อง100เอา 80% พอเอา 80% ของต้นก็คือมันมาแน่เราถึงเร่งน้ำให้
ค่ะอืม
แต่จุดที่มันแตกต่าง ปีแรกที่มันติดลูกอ่ะพี่หมอมันออกดอกประมาณช่วงกันยา
กันยา
แต่2 ปีหลังเนี่ยมันออกดอกช่วงมกรา
ใช่ <laughs> เพราะว่ากันยาไม่มีฝน
พฤไอ้
กันยาตุลาพฤศจิกามันจะไม่มีฝนละ
ธัน วาพฤศจิกา ปีแรกอะนะมันจะผมตัดลูกปีใหม่อะ
อืมช่วงหน้าหนาวหน้าแล้ง
เพราะฉะนั้นสิงหากันยา สิงหากันยามา 110 นี่นะกันแล้วกัน
ผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมมันออกไม่เหมือนกัน
อืม
แต่พอมาปีหลัง2 ปีเนี่ย
เดี๋ยวสอนให้เคยครับเดี๋ยวเราสอนให้เคย
ค่ะ
นะฮะในพฤติกรรมในการ สะสมอาหารและอะไรเนี่ยนะครับ แล้วมันมีบางท่านนะฮะบางแปลงที่มาคุยกับผมว่าเขาเอาพันธุ์จากสุราษฎร์มา
ค่ะ อืม
เอาพันธุ์จากชุมพรมานะครับเอาพันธุ์จากจันทร์มาเอาพันธุ์จากบางกรวยมาในหนึ่งแปลงปลูกด้วยกัน มันออกตั้งแต่พฤศจิกามี นะมีเป็นต้น ออกเดือน มีนาเมษา อีกชุดหนึ่งอีกแถวหนึ่งอีกต้นหนึ่งอีกปลายของมันนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ไปกลายเป็นมีนาเมษานี่
แต่ของผม
ธุรกรรมของใต้
อืม
ผสมหมดเลยนะ
<laughs> ใช่
อืม
มีทั้งใต้มีทั้งจันทร์
ใช่ครับตอนนี้เขาจะแสดงอาการให้พี่โชติเห็นก่อนว่าเนี่ยคือพันธุ์เนี่ยมาจากไหน
มีทั้ง
อืม
ใช่ไหมครับเขายังปรับตัวไม่ได้ นะฮะแล้วพอสักพักพอเริ่มให้ปุ๋ยพร้อมๆกัน ก็จะไม่รู้แล้วครับว่าเป็นพันธุ์จากที่ไหนมาไม่ว่าอุตรดิตถ์หรือจะพันธุ์พิษโลกหรือจะนครไทยอะไรก็แล้วแต่
มันก็จะ อ๋อ
อืมอืมอืม
เราจะไม่รู้แล้วว่าพันธุ์ไหนเพราะว่าจะถูกบังคับด้วย
โดยสารอาหารที่เราให้
สารอาหารกับอากาศที่ได้มา
อืมอืม
อืม
แต่ครั้งแรกๆเนี่ยเขายังจำไงเหมือนเขายังจำอยู่
ใช่ใช่ยังไม่ลืมต้น
ยังไม่ลืม
อ๋อเออ
<laughs> ยังไม่ลืม
ว่าถิ่นฐานมา
ก็ผมก็ยัง
พันธุกรรม
จากไหน
แปลกใจพอมาปีหลังมันก็ออก2
อืม
ปีหลังนี่ออก
ออกไล่กันหมดแล้ว
ออกช่วงปีใหม่ออกดอก
อืม อืม
จะไล่กันหมดเพราะปีใหม่ก็จะไปเทียบเท่ากับทางภาคตะวันออก
อ่า
อืม
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าของใต้จะประมาณเน้นไปที่มีนาเมษา
อืม
ใช่ไหมครับเขาจะไล่กันไปเรื่อย
อัน
ค่ะ
นี้ ธันวามกราเนี่ยออกดอก
เนี่ยเทียบของภาคตะวันออกครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไล่พี่กาถ้าพี่กายังไม่ออกนะใบอ่อนมามันก็ไปธันวาถ้าธันวายังไม่ออกมกราแต่ถ้ากุมภาแล้วยังไม่มานี่หลุดเลยนะ
สองปีหลังเนี่ย
อื
<laughs> ไม่มีแล้ว
ม
เขา
อ่ะอันนี้ต้นนี้เมื่อก่อนบอกว่าไม่ติดดอกเลยพี่หมอนะคะ
ครับ
ติดดอกแต่ไม่ติด
ติดแต่ร่วง
ติดดอก
ลูก
หมด
แต่ไม่ติดลูกนะคะ
ครับ
อ่า
อย่างที่พี่หมอบอกเราพอสรุปได้ว่าหนึ่งสภาพอากาศ
สภาพอากาศ
นะคะ พอสภาพอากาศความชื้นต่างๆลมฝนอากาศแล้วพอใบไนโตรเจนสูงใบเยอะดอกไม่ติดใบอ่อนเยอะ
ครับ แล้วสวนนี้ผมจะบอกอย่างหนึ่งบังคับด้วยเคมีไม่ได้เพราะเจ้าของสวนเป็นอินทรีย์
ว่า อินทรี ย์
ไม่ใช้เคมีเพราะฉะนั้น100
ค่ะ
ต้นจะต้องหลุดอยู่ประมาณ10 ต้น <laughs> ที่ดอกมาไม่ตรงกับเขาร่วงมั่งอะไรมั่งเพราะว่าไม่มีเคมีบังคับ
อืม อืม ค่ะ
นะฮะแต่พอมาใช้
อืม
ธรณีสยามเนี่ยก็จะเหมือนกับแกมบังคับ นะครับเป็นอินทรีย์กึ่งอินทรีย์ที่แกมบังคับอยู่
อืม
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะพี่ค่ะต้นนี้เนี่ยนี่คือปีแรกใช่ไหม
นะครับ
ครับ ติดปีแรก
ติดลูกทั้งหมดกี่ลูก
30 กว่าลูก
30กว่าลูกเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์สิ
เซอร์ไพรส์เลยนะ <laughs> พี่น้องเตกขาพี่โชติบอกว่า ต้นนี้ปีแรกที่ติดลูกหลังจากใช้ธรณีสยาม30ลูกเซอร์ไพรส์มากแล้วลูกสวยด้วยนะพี่ นะคะพี่หมอลูกสวยนะ
ใช้ได้ครับใช้ได้
ถือว่าโอเคนะสำหรับรุ่นแรกนะพี่นะ
ถือว่าโอเค ครับผม
แล้วก็เนี่ยไล่มาเจอเขาและที่สำคัญที่เราดูเมื่อกี้พี่หมอใบสวยด้วยนะ
ใบสวยแล้วครับ
นะคะก็คือช่วงติดลูกเราก็คือฉีดสุด3สุด4ยืนพื้นยาวเลยนะพี่หมอนะ
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรขานี่คือความภาคภูมิใจของธรณีสยามของบิ๊กแจ๊สนะว่า จากที่พี่โชติเนี่ยต้นนี้บอกว่าไม่เคยติดดอกไม่เคยติดลูกเลยดอกติดมา2ปีแล้วแต่ไม่ติดลูกแต่หลังจากใช้ธรณีสยามติดลูกและให้ผลผลิตแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นอื่นๆกันต่อเดี๋ยวให้พี่โชตินำทางชมสวนนะคะ
เชิญเชิญนะเชิญนะ
บิ๊กแจ๊สจัดให้เอาใจพี่น้องเกษตรกร เซตเดียวจบครบสูตร กับเซตทุเรียนระยะให้ผลผลิต นารายพลิกแผ่นดิน 1 ขวด นารายตรึงไตรภพสูตร 3 1 ขวด นารายทรงฤทธิ์สูตร 4 1 ขวด ทั้งเซตปกติราคา 1,770 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 1,530 บาท และพิเศษสุดคุ้มสำหรับ 10 สายแรกที่โทรมาทันตอนนี้ ซื้อ 2 ชุด ฟรีอีก 1 ชุด ย้ำ ซื้อ 2 ชุด ฟรีอีก 1 ชุดทันที และที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารของพืชที่ดี อย่าลืมถามหานารายเพิ่มฤทธิ์ปกตินารายเพิ่มฤทธิ์ขวดละ 1,090 บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง 690 บาทเท่านั้น นารายเพิ่มฤทธิ์เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มการดูดซึม เพิ่มผลผลิต เพิ่มกำไร ลดต้นทุน เพิ่มเงินในกระเป๋า รวย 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 ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบิ๊กแจ๊สการันตี ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน 2 เท่า
อ่ะต้นนี้เป็นยังไงเนี่ยต้นนี้มีปัญหาเรื่องทงเรื่องท็อปบ้างไหมคะ
ต้นนี้เป็นพระเอกตลอดทั้ง
เป็นพระเอกตลอดกาล
ใบก็สวยแต่ว่ายอดก็ตายไป
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
ไม่รู้สาเหตุพี่หมอ
สาเหตุไม่ใช่สองสาเหตุคือลมเอาไปกิน
ค่ะ
<laughs> กับ
เขายอดก็ไหม้มาแล้วก็ตายลงมาประมาณ2
มีแมลง
เมตรได้
แห้งเลยใช่ไหมครับ
แห้งตาย
ครับ
แสดงว่ามันจะมีไอตัวไอด้วงหนวดยาวอะครับ
ด้วง อืม
ที่ว่ามันจะไปวางไข่มันจะต้อง เจาะแล้วพอวางไข่เสร็จนะมันจะออกมาเป็นหนอน
มันตายก่อนติดลูกมา4
หนอนมันจะพันไป
ปีแล้ว
ดีให้ตายยอดครับอย่าให้มันลง
ยอดมัน
อย่าให้เลย
ข้างล่าง <laughs> ถ้าลงข้างล่างนี่ยุ่งอะ
แต่หลังจากนั้นมามันก็ออกลูกมาทุกปี
อ่ะ พี่หมองั้นถามถ้าตายยอดอย่างเงี้ยเหมือนโดนด้วงเนี่ยเราต้องทำยังไงตัดทิ้งท่อนนั้นหรือปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
เขาลงเขาเองอยู่แล้วครับโดย
เขา
อืม
ธรรมชาติแต่
ลงนั่นยังเหลือตอกาอยู่นะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่เขาเกิดก็เพราะว่าน่าจะ ปลายยอดน่าจะใบมากแล้วก็เป็นแหล่งสะสมของพวกแมลง
อืม แมลงศัตรูพืช
เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นเวลาหลังเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับก่อนที่เราจะลงยาฟื้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะควร ตัดแต่งใบให้มันโป่งก่อน
อืม
ของยอด
เพื่อใช่ให้โป่งให้ ไม่ว่าในหรือนอกครับที่
ครับ
อันไหนไม่ได้รับแสงแดดเนี่ย นะครับเราตัดเราแต่งออกซะ
อืม
ถ้ามันโป่ง แมลงก็ไม่เข้า
อืม
ใช่ไหมครับพวกหนอนพวกอะไรแมลงทั้งหลายมันจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีที่พักอาศัยแต่ถ้าทึบๆอย่างเงี้ยอันนี้กิ่งนี้ผมถือว่าทึบ
อืม ค่ะ อืมต้อง
อ่าฮะ
เพราะเดี๋ยวต้องแต่งเดี๋ยวพอเอาลูกออกแล้ว
ตกแต่ง อืม ตัดลูกเสร็จ
ก็แต่งให้ไปอยู่ที่ปลายๆนะครับคือไม่ต้องห่วงครับยิ่งแต่งยิ่งมาทุเรียนน่ะใบ
<laughs> นะ
2 ชุด 3 ชุด
ทำใบไปตลอดอ่ะอันนี้ต้นหมอนทองเดี๋ยวพาไปดูอะไรนะเมื่อกี้นกกระจิบหรืออะไรนะก้านยาวอะไรนะ
ไม่ใช่
แม่พวงมณี
ไอ้นี่พวงมณี
เอาพวงมณีพวงมณีเดี๋ยวพาไปดูพวงมณีแล้วก็คือสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพวงมณีอาจจะอยากจะขอเทคนิคนิดหน่อยจากพี่หมอนะคะพี่หมอ อ่ะพี่ขา
ต้องพี่โชติเลยเนี่ยพวงมณีเนี่ย
ต้องพี่โชติเลยใช่ไหมพวงมณีพี่โชติโอ้
<laughs>
น่ารักมากเลยพวงมณีลูกแบบตะมุตะมิ
นี่ชุดสองมิดสอง
ครับครับ
ดอกสองเขาเรียกดอกหลังนะ
ครับ
แล้วที่ลูกเขาเล็กนะครับ เวลาไว้ลูกสังเกตดูไหมครับ
อ่าอ่า
เนี่ยครับถ้าห่างประมาณ50 เซนเนี่ย
ครับ
อันนี้จะสุกช้ากว่าถ้าอยู่ในนี้นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้จะสุกช้ากว่าที่อยู่ที่กิ่ง
อยู่ปลาย
อืม
ที่ปลายเพราะว่าแล้วลูกก็จะไม่ค่อยโตสู้ปลายไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะอาหารเขาจะผลิตแล้วลงมาเลี้ยงเลย
อ๋อ
นะครับจากสังเคราะห์แสงจากปลายใบแล้วก็มาเลี้ยงลูกได้เลยแ
ค่ะ
อืม
ต่ถามว่าเอาไว้ได้ไหมได้แต่ช้ากว่าประมาณเกือบอาทิตย์อะครับกว่าจะตัดได้
อืม
ถ้าข้างหน้าเนี่ยคือเขาไปก่อนแล้ว
พี่น้องเกษตรกรค่ะย้ำนะสำหรับทุเรียนระยะให้ผลผลิตนะคะตั้งแต่เริ่มใบเพสลาดนะคะก็คือใช้นารายสูตร3และสูตร4ผสมรวมกันในอัตราส่วนที่เท่ากันฉีดคลุมใบได้เลยนะคะแต่ถ้าอยากจะยิงตรงที่ลูกนะคะพี่หมอขาก็คือใช้สูตร2และสูตร3นะคะยิงตั้งแต่ช่วง
ครับผม
ลูกเท่าไข่ห่าน
ลูกใช่ ครับผม
<laughs> ยิงได้ประมาณกี่ครั้งดีคะพี่หมอ
5 ถึง 7 ครั้ง
5-7 ครั้งนะ
นะ
แล้วก็หยุดให้หยุดยิง
ที่
ก่อน เก็บผลผลิต
ก่ อนเก็บเกี่ยว
1 เดือน
1 เดือนเพราะฉะนั้นจะตกอยู่ที่ประมาณ65
<laughs>
วันถึง 70ครับผม
นะคะ ย้ำนะคะพี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวต้องย้ำกันอีกครั้งนะคะสูตร3สูตร4ยิงใบตั้งแต่ใบเพสลาดนะคะจนเก็บเกี่ยวได้เลยส่วนใครที่อยากจะยิงตรงที่ลูกนะคะใช้สูตร2กับสูตร3ยิงตั้งแต่ลูกเท่าไข่ห่าน จนได้ตลอดจนก่อนเก็บเกี่ยว1เดือนนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาและที่สำคัญทางดินเราก็ไม่ขาดพี่หมอ
ใช
นะ
่
ทางดินเราก็สามารถให้นารายพริกแผ่นดินผสมกับปุ๋ย
ใช่ครับผมช่วงที่ให้ปุ๋ยก็คือให้ปุ๋ยครั้งแรกหลังจากที่ดอกมาเราไม่ได้ให้เลยใช่ไหมครับก็คือระยะเท่าลูกไข่ห่าน
นะคะ ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นระยะที่ปลอดภัยที่เราจะใส่ปุ๋ยเคมีใส่อินทรีย์อะไรไป
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็คลุกปุ๋ยด้วยพริกแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
นะคะพี่น้องเกษตรกรคะเบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะใครสนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสนใจจะสั่งซื้อนะคะบิ๊กเจ็ตมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะจะสายตรงสายด่วนบิ๊กแจ๊ส 0949925458 หรือโทรถามเบอร์ call center ได้เลยหรือจะ add ไลน์มาคุยกับทีมงานแอดมินสวยๆหรือจะ inbox ผ่าน Facebook ก็ได้นะคะโทรมาด่วนๆนะคะธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง พี่น้องเกษตรกรขาและตอนนี้นะคะบิ๊กแจ๊สนี่จะรีบไปไหนครับพี่โชตินี่
A65
เนี่ยต้องบอกว่า
อันนี้หล่นจากต้นหล่นจาก
อันนี้หล่นจากต้นนะเดี๋ยวนะคะพี่น้องเกษตรกรขาเรามาชมถึงที่นะคะลุยถึงที่ไปถึงสวนในสวนทุเรียนของ ศรีตรังบายคุณโชตินะคะมาถึงสวนขนาดนี้แล้วไม่ชิมไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นพี่โชติก็ใช้วิชาความรู้ที่มีอยู่ปอกทุเรียนเลยค่ะจริงๆบิ๊กแจ๊สก็อยากจะปอกให้นะคะแต่พออยู่ใกล้ผู้ชายเรารู้สึกว่าตัวเล็กบอบบาง <laughs> พี่โชติขาเบาๆนะคะโอ้อันนี้คือหล่นจากต้น
หล่นจากต้น
ถ้าหล่นจากต้นนี่แสดงว่ามันธรรมชาติมันจะอร่อยมากเลยเนาะ
จริงๆรสมันจะหวานจัด
จริง ใช่
มัน
นะคะแต่แล้วแต่คนชอบนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะโอ้พี่โชตินี่คือชำนาญนะคือขายก็ต้องชำนาญเนี่ยสวนศรีตรังทุเรียนพันหมอนทองอันนี้ต้นที่
อืม
A65 เลขสวยมากงวดนี้ต้องมาอันนี้คือให้พี่น้องเกษตรกรรู้ว่านี่คือทุเรียนที่หล่นจากต้นเลยก็สุกเต็มที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เขาในเมื่อเขาหล่นเต็มที่สุกเต็มที่เราก็ต้องกินเต็มที่หอมมากเลย
เป็นไง
คือต้องบอกว่าสีสวย แล้วก็เนื้อเป็นครีมอร่อย อร่อยอร่อยพูดมากไม่ได้